คิดอย่างไรในเรื่องดวงกับความรักถ้าดวงไม่สมพงษ์กัน นะครับ ให้ครูตอบตอบแบบตรงๆนะนะครับไม่ไม่ว่ากันนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับดวงอะครับ คนคนหนึ่งโทรหาคุณไม่ติดถ้าคุณไม่รับสาย คนคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในบ้านของคุณไม่ได้ถ้าคุณไม่อนุญาต ไม่ใช่พอเขาโทรมาแล้วดวงอ่ะมึงรับหน่อยนี่กูจัดมาให้นะไม่ใช่ครับเราเป็นคนรับสายเขาเองนะ คนคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตนี่ไม่ใช่เพราะดวงจูงมือเข้ามานะคุณเปิดประตูให้เขาเข้ามาเองถูกต้องหรือไม่ถูกต้องครับ คนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเรานะครับมาทำทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องไม่ดีมาตบตีเราต่างๆเป็นเพราะวันพุธเหรอเป็นเพราะวันพฤหัสเหรอเป็นเพราะพระอาทิตย์เหรอเป็นเพราะพระศุกร์พระเสาร์เหรอ เป็นเพราะพระราหู ที่จับมือเขาเอามาตบหน้าเราหรือคุณทะเลาะกันเองพอสุดท้ายมันไม่สมหวังก็ไปโทษเรื่องดวง หรือนิสัยเราแย่กันเองหรือพฤติกรรมเราแย่กันเองแล้วไปโทษเรื่องดวงพออยู่กันไม่ได้เอาโทษเรื่องดวงอยู่กันไม่ได้ก็โทษเรื่องดวงไม่เคยโทษนิสัยตัวเองเลยเนี่ยครับ ไม่เคยมองถึงปัญหาจริงว่าอ๋อมันเป็นเพราะอะไร เหมือนกันนะครับกับบางคนที่นะ เจ็บป่วยออดๆแอดๆแล้วบอกโอ๊ยปีนี้ดวงชงแต่ไม่ครับไม่ได้ย้อนกลับไปดูพฤติกรรมก่อนหน้านี้เลยว่าข้าวเช้าอาหารเช้าก็ไม่ได้ทานนอนดึกทำงานหนักทำงานเหนื่อยไม่เคยรีแลกซ์ไม่เคยนะครับใส่ใจดูแลกับสิ่งที่มีรอบข้างอยู่เลยไม่เคยมีความคิดแจ่มใสกับเขาเลยไม่มีครับอยู่มาวันหนึ่งพอป่วยอ้าวบอกว่าดวง แปลกมากครับ คิดกลับไปดีๆครับว่าทุกอย่างนี้มันเกิดจากน้ำมือของเราทั้งนั้นครับอย่าบอกว่าเป็นเรื่องดวงถ้าดวงมากำหนดต่างๆสวรรค์หรือจักรวาลนี่คงไม่ให้หนึ่งสมองกับสองมือมาครับเพราะงั้นเขาเอาเอาออกไปนานแล้วครับนะแล้วใช้ชีวิตไปตามดวง งานก็ไม่ต้องทำครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับนะอยู่แต่เรื่องดวงครับ นะครับพูดตรงแต่อย่าด่า <laughs> นะครับเคไหมครับนะครูตอบตรงแต่ว่าอย่าด่ากันครับ นะอยู่บนหลักความจริงครับครูก็เคยเชื่อครับไม่เคยไม่นะเคยเชื่อเหมือนกันครับแต่บังเอิญเชื่อแล้วมันไม่รวยครับเชื่อแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จครับ เอาหลักความจริงเนี่ย ชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จมันมีมันมีอย่างเดียว คือความจริง นะครับคุณต้องเชื่อความจริงครับว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นความเป็นจริงมันคืออะไร ความจริงกับความเชื่อต่างกัน นะอันนี้ลึกนิดหนึ่งเองครับนะอันนี้ลึกนิดหนึ่งครับนะมีโอกาสเดี๋ยวมามานั่งคุยให้ฟังเรื่องเรื่องความจริงกับความเชื่อ ใครเรียนกับครูนี่คุณจะเคยเห็น before after ของครูครับว่าครูจนขนาดไหนครับไม่มีชื่อเสียง ชีวิตมัน มันมาแบบแย่มาก นะแต่คุณต้องยึดหลักความจริงครับมันจะต่างกับความเชื่อครับแล้วมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จครับ